การบ้านมีกี่ข้อจ๊ะ
สี่ข้อครับ
จำได้ทุกข้อไหม ไหนใครจำได้ทุกข้อยกมือสิ เห็นไหมล่ะ จำไม่ได้ทุกข้อแล้วจะไปทำได้ทุกข้อได้ไง <laughs> มันต้องจำได้แล้วก็ทำได้แล้วก็ต้องทำด้วย
ครับ
นะจ๊ะ
ใช่
อ่า จำได้ทำได้ต้องทำพอทำแล้วผลดีมันก็เกิดขึ้นกับ
เรา
เราเองตัวเรานี่แหละ เพราะครูไม่ใหญ่นะอยากจะต้อนไอ้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ย เข้ากลางให้ได้นะ หยุดนิ่งเข้ากลางไปพบพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ พระต้องเห็นพระโยมก็ต้องเห็นพระเพราะเราเกิดมาอยู่ในร่มเงาของพระรัตนตรัย หลับตาไม่เห็นพระนี่มันแหม่งแม่งนะเราเป็นชาวพุทธไม่เห็นพระ จริงๆการเห็นพระต้องเป็นของทุกๆคนในโลกเพราะเป็นของสากลเหมือนเราลืมตาเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวใครตาดีไม่ตาบอดโดยกำเนิดหรือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ลืมตาต้องเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวที่มีปรากฏบนท้องฟ้าพระรัตนตรัยมีอยู่ในตัวก็ต้องเห็นพระต้องเห็นพระเณรเห็นพระโยมเห็นพระลูกพระราชก็ต้องเห็นพระภายในการบ้านนั่นแหละทุกข้อนั่นแหละจะช่วยประคับประคองให้ใจเราอยู่ใกล้ๆกับพระรัตนตรัยเข้าไปอยู่ใกล้ๆท่านเลยเดี๋ยวพอถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละเดี๋ยวปุ๊บเข้าไปเลยเราจะได้พิสูจน์ได้ว่าเออในตัวเรามนุษย์เราเนี่ยเหมือนกล่องบรรจุภัณฑ์บรรจุดวงธรรม บรรจุ ดวงบุญบรรจุกายภายใน บรรจุพระรัตนตรัยในตัวเนี่ยไปถึงตรงนั้นเหมือนกล่องอะไรสักอย่างนึงที่ใส่ไม่ใช่บรรจุแต่อวัยวะภายในมันไม่เพียงแค่นั้นบรรจุมันยิ่งกว่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องไปพิสูจน์ให้ได้จะพิสูจน์ได้แต่เมื่อได้พิสูจน์โดยวิธีหยุดกันนิ่งถ้าได้หยุดมันก็หยุดได้หยุดไม่ได้ก็เพราะ
ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดนะเอาใจมาหยุดนิ่งๆหยุดได้ทุกคนหยุดไม่ได้ไม่มีมีหรอกมันโมหยุดได้ทุกคนช้าหรือเร็วช้าหรือไม่หยุดตอนนี้ก็ไปหยุดตอนตายแหละ
ครับ
มันจะ นิ่งเฮือกเฮือกสามเฮือกไปเลยนะมันทำไมจะหยุดไม่ได้บางคนหยุดอย่างพรวดพลาดกระทันหันบางคนค่อยๆไปตามขั้นตอนหนึ่งเฮือกสองเฮือกสามเฮือก
ครับ ครับ
ไปเลย จริงๆอารมณ์ที่จะเข้าถึงเนี่ย เราผ่านทุกคืนนะ คืออารมณ์ก่อนจะหลับใกล้ๆจะหลับ มันจะมีช่วงสั้นๆที่ก่อนเราจะหลับแล้วก็จะมีความคิดผ่านมาในใจเรา เรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของ เรื่อง จะเอายังไงจะเอาอะไร มันก็วนๆอย่างนั้นจนกระทั่งไม่เอาอะไรเลยเลยหลับเลย
ครับ
นั่นน่ะเอาสังเกตดูสักคืนเนี่ยเออไม่เอาอะไรมันหลับพลอยไปแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็เอาช่วงตรงนี้สิจ๊ะช่วงสั้นๆเนี่ยเราไม่เผลอถ้าเผลอเป็นพลอยไอ้ไม่เผลอนี่แหละก็เรียกว่ามีสติคือรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าเผลอก็พลอยถ้าไม่เผลอก็พลวลงไปเลยอ่ามันพลึบโอ้โห จะสนุกกันใหญ่เลยนะ เอาคืนนี้นะลูกนะคืนนี้นะทำใจสบายๆเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเห็นไหมเหมือนเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันฝันวิทยา นักรบกองทัพธรรมทยอยกันไปเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้เป็นเวลาที่เรามีอยู่เท่าๆกันเนี่ยวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเอามาทำความดีควบคู่กับการทำมาหากินเศรษฐกิจกับจิตใจให้มันไปด้วยกันชีวิตจึงจะสมบูรณ์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์